สวัสดีชาวราศีพฤษภแล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีพฤษภนะคะ วันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ท่านคือ คนที่โชคดีอันดับหนึ่ง ในการเดินทางของดาวรายวันค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ ถ้าถูกก็ถูกมากเลย ถึงแม้ว่าดาวการเงินของท่านจะเสื่อมอยู่ ดาวการเงินประจำวันเกิดของคนวันอาทิตย์เสื่อมอย่างหนัก นะคะ แล้วก็คนเกิดวันอาทิตย์ 2-3 เดือนมานี้ ค่อนข้างจะอยู่ในข่ายผู้ที่ต้องแก้ปัญหามากมายเลยทีเดียว แต่ ดาวโชคท่านเข้าบ้านตนเอง เอาอะไรซื้อ เอาอายุของท่าน เป็นหลัก คนเกิดวันจันทร์ จงเชื่อมั่นตนเอง จงเชื่อมั่นตนเองนะคะ ตัวท่านเองนั่นแหละ หรือ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับตัวท่านเอามาซื้อหวยค่ะ คนเกิดวันอังคาร อยู่ในข่ายผู้ที่คะแนนถูกต่ำน้อยกว่าเพื่อน เพลาได้เพลา หรือถ้าบอกว่ายังไงก็เป็น คนที่มีเกณฑ์โชค อันดับหนึ่งของราศีละ ก็ขออวยพรให้ท่านถูกแล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าเพลาได้เพลาก่อนนะคะ คนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวัน คนที่จะ ท่านเคย เอาใต้ดินก่อนนะ ท่านเคยถูกหวยกับใครบ่อยๆ กลับไปซื้อกับคนนั้น หรือไปขอตัวเลขของคนนั้นมา หรือ ท่านเคยเชื่อถือศรัทธา ใครก็ได้ที่ผ่านมา หรือแม้แต่ใครก็ตามที่เคยช่วยเหลือท่านไปเอาตัวเลขจากเขามา หรือเอาอายุของคนคนนั้นก็ได้ค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีเอาทรัพย์สิน เอาเลขที่บ้านเลขที่รถ เลขที่ทรัพย์สินอะไรของท่านก็ได้ ที่ท่านรู้สึกว่าเป็นทรัพย์สินของท่านเอามาซื้อนะคะ คนเกิดวันศุกร์มีบุญเก่า เข้ามาเชื่อมโยง ทำให้ท่าน มีสิทธิ์ โชคแบบเขาจะประทานให้อะค่ะ ถึงแม้ดาวการเงินของท่านจะเสื่อมอยู่ ท่านมีสิทธิ์ บุญมากบุญน้อยอยู่ที่พื้นดวงของท่านอีกทีหนึ่ง คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ตอนนี้ ไอ้ดาวเจ้ากรรมนายเวรก็อ่อนกำลัง ทุ่มเลยนะคะ คนเกิดวันพุธราหู นี่ก็เกณฑ์โชคใหญ่ คืออันดับหนึ่งในการที่จะถูกหวยรวยเบอร์คือคนเกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ขอนิดนึง ที่พูดว่าท่านคืออันดับหนึ่งในการเสี่ยงหวยรวยเบอร์ แต่ เรามีพื้นชะตาเป็นของตนเอง ถ้าบอกว่าถูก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  ท่านไปทุ่ม เกิดดวงท่านกำลังจะน็อกอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นปัญหาสำหรับหมอดูทุกคนว่าหมอดูคือหมอเดา ดังนั้น ดาวประจำวัน แล้วก็วันที่2พฤษภาคม68ราศีพฤษภลัคนาพฤษภคืออันดับหนึ่งก็จริงเบรกไว้นิดนึงขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของใครของมันด้วยอีกทีนึงนะคะอีกทีนึง แต่ขออวยพรให้ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์โชคลาภหลั่งมาเทมามากมายมหาศาลตามดาวที่ควรจะเป็นก่อนค่ะ